หนุมานประสานกาย ชื่อสามัญ Edible Stemness White ชื่อวิทยาศาสตร์ Schefflera rubicunda อาวิก จัดอยู่ในวงศ์เล็บคุด สมุนไพรหนุมานประสานกาย มีชื่อท้องถิ่นอื่นๆว่า ว่านอ้อยช้าง มีสรรพคุณช่วยบรรเทาอาการหวัด ลดอาการไอ แก้ร้อนใน แก้เจ็บคอ และคออักเสบได้เป็นอย่างดี ด้วยการนำใบสดมาเคี้ยวและค่อยๆกลืนช้าๆ ทั้งต้นใช้ต้มกับน้ำดื่ม เป็นยารักษาโรคกระเพาะอาหารและลำไส้ ช่วยแก้อาการตกเลือดเนื่องจากการคลอดบุตรของสตรี ใบสดนำมาตำให้ละเอียดแล้วเอากากมาทาหรือมาพอกเป็นยาสมานแผลและช่วยห้ามเลือด ข้อห้ามในการใช้สมุนไพรหนุมานประสานกาย ห้ามใช้สมุนไพรชนิดนี้กับคนที่เป็นโรคหัวใจ คนที่มีไข้สูง และหญิงตั้งครรภ์ ห้ามกินยานี้ในขณะที่กำลังเหนื่อย เพราะจะยิ่งทำให้หัวใจเต้นเร็วขึ้น